โอเค วันนี้เราก็จะมา เอ้ย ไม่ใช่ เริ่มแรกดิ เริ่มแรก สวัสดีครับ วันนี้คุณกำลังอยู่ในรายการของก้องซ่าซีนะครับ เออ ได้ได้ วันนี้ ผมจะมาโชว์กระเป๋า ที่ของน้อยมาก ไม่น้อยเหลือเกิน เอ้ย ไม่ใช่ แม่งชอบพูดผิดตลอดเลย สำหรับใครอยากโหลดนะครับ เดี๋ยวผมจะ อืม ยังไงอะ
พี่แจ๊คส่งเว็บใต้ล่างคลิปได้ปะ
เดี๋ยวผมจะส่งเว็บให้นะครับ วันนี้เพิ่งเน็ตหลุดไปเมื่อกี้เองโคตรเครียดเลย คลิปที่แล้ว fail ของ fail นะครับ แม่งโคตร fail เลย เน็ตหลุด เน็ตหลุดมันยังถ่ายได้ เออ เอ้า ทำไมมันค้างวะ อ่ะ อืม ผมจะพาไปดูฟาร์มนะครับ เฮ้ย อย่าพึ่งเลย ฟาร์มเอาไว้ลงท้ายแล้วกัน จะมาแข่งกับพวกมัน โอ้ย ไม่มีด่านมันมันบ้างเลยหรือไงวะ อ่ะ เล่นด่านนี้ดีกว่า โอเคนะครับ ผมก็รอ รอ รอพวกมัน รอมันมา
그래, 인정해주지. 너 잘해야 돼. 안녕. 난 너와 난 그래, 인정해주지.
สองพี่น้องกันเลยนะครับเนี่ย
โปรแกรมตัดต่อต้องโหลดใช่ไหม โหลดแล้วจะแหลกไหมคอม
โอเค เดี๋ยวค่อยโหลด แล้วก็รอคนนะครับ ผมไม่เกรียนด้วย เอาพัดลมบอกพี่แซค ก็รอคน คนมันไม่มาล่ะ เฮ้ย เพื่อนก็ไม่ น่ะ แม่งไม่ได้เลยสักคน นี่ฝั่งผมมันโหด อุ้ย เฮ้ยทอฟอเฮ้ยผมก็มีโอ้แต่งเต็มยศด้วยนะคือ มันไม่กดสักทีนะครับ รอฮะ อีกแป๊บเดียว อืม ยังไม่มี ไม่มี ดำฟอบออ่า เออ นี่แหละ เออ โอเค ชอบท่านี้ว่ะ เอ้ย เต้นหน้าเอาตูดกันเลยครับ <laughs> โธ่ไม่กดวะ เอ้ย กด เร็วๆ โอ้ย ดาวฟอร์บอสอง โอเค กว่าจะได้นะครับ เนี่ย คลิปนี้มันน่าจะนานนะเนี่ย เพราะมันเพราะมันแต่ละคนไม่กดกันนะครับ เอา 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 ค้างอีก เอาแป๊บโอ้ เอ้ย เอ้ย แป๊บตั้งแต่เริ่มนะครับ อืม ผมพังชุดนะเนี่ย เติมนี้ยังไม่มีฮารุนะครับ ผมโคตรเสียใจเลยเซิร์ฟ อันนี้ไม่มีฮารุ แต่เซิร์ฟไทยมันมาก่อน เฮ้ย เซิร์ฟไทยมันมาก่อน เอ้ย เป็นไปได้ไง ที่จริงเซิร์ฟพวกนี้มันต้องมาก่อนไม่ใช่เหรอ ก็อยากรู้เหมือนกัน ใครรู้ก็ส่งลิงก์มาแล้วกัน เอ้ย ไม่ใช่ แสดงความคิดเห็นมานะ
쉽지 않고.
แฟ แฟแฟ มันต้องโกรธตอนนี้แล้วนะฮะ เพื่อให้ทุกคนอยู่รอด ยอยอยอ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยยอยอยอ เออตรงนี้ต้องระมัดระวัง เล่นยากมากตรงนี้ อุ้ยเกือบตก จะโกรธทำไมวะ เราต้องเก็บโกรธนะครับ เก็บโกรธเก็บเก็บเก็บไปเรารอ เย้ อืม เอ้ยเอ้ยเอ้ย มันกำลังมา นี่ไอตัวนี้ฉลาดมาก เฮ้ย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  นำไปแล้วนะคะ กับทีมเวิร์กที่แสนกระจอก อุ้ย ใครชนเนี่ย ถึงมันจะชนเร็วมากเลยอะ เรานำไปแล้วนำไปแล้วนำไปแล้วนำแล้วนำอีก เออ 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 ชอบไหลหัวเด็กมากกว่า อ๋อเปล่า เด้งแม่งสองลูกเลยเว้ย อุ้ย อุ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แย่ เหยียบเหยียบมันเออเหยียบมันเหยียบ อ่า เออตอนนี้ก็ใส่สปีดให้เต็มที่ เอ้ยชนะจนได้นะครับ แล้วเราก็ชนะไปอย่างสิ้นเชิง ดุงดุงดึงดึงดึง
ถ่ายรูปดิ ถ่ายรูปพี่ดิ
ฮะ
เดี๋ยวลงเฟซถ่าย
ไม่ทำแล้ว
ยืน
ถ่ายรูปพี่เหรอ
สำหรับวันนี้สวัสดี